อ้างอิงจากข้อมูลเล่มนี้เรื่องของการที่เราจะพบคุณหมอบ่อยแค่ไหนนะคะไตระยะที่หนึ่งที่สองนะควรจะตรวจทุกๆหนึ่งปีและถ้าเกิดว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะด้วยควรตรวจทุกหกเดือนนะคะในไตระยะที่สามควรตรวจตรวจทุกหกเดือนแต่ถ้าค่าที่ตรวจไปนะคะทุกครั้งทุกครั้งค่าคงที่อยู่ก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งปีได้ในส่วนตัวแล้วนะแนะนำว่าแบ่งเป็นสองช่วงคือ สาม เอ กับ สาม บี ไตระยะ สาม เอ นะคะควรจะตรวจทุกหนึ่งปีเงี้ยได้แต่ถ้าไตระยะ สาม บี ขอเป็นหกเดือนนะคะท่านไหนที่ค่า จี เอฟ อาร์ ลดลงเร็วเร็วกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเบาหวานไขมันความดันอยู่แล้วก็ไตเริ่มเสื่อมลงเริ่มเสื่อมลงนะคะปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องพบคุณหมอโรคไตนะคะถ้าไม่ได้พบคุณหมอโรคไตให้เพื่อนถามเลยค่ะว่าขอพบคุณหมอโรคไตหน่อยนะคะไตวายระยะที่สี่นะคะติดตามทุกสามเดือนและในนี้บอกว่าถ้าเกิดค่าคงที่ก็เป็นหกเดือนได้แต่เราขอสามเดือนนี่คือสูงสุดแล้วนะคะในระยะที่ห้าในนี้ก็บอกทุกสามเดือนซึ่งก็อันตรายค่ะเสี่ยงต่อค่าการทำงานของไตนี่จะตกลงไปเร็วแล้วก็ต้องฟอกไตเลยค่ะยังไงแล้วเราขอระยะที่ห้าขอเป็นทุกเดือนจะดีที่สุดความเป็นจริงนะคะและในส่วนตัวของระดาระยะที่ห้านะคะควรตรวจทุกหนึ่งเดือนจะดีที่สุดอันนี้เป็นความคิดเห็นของระดาที่ดูแลเพื่อนๆอยู่ความถี่ที่เราจะพบคุณหมอนะคะอยู่ที่อะไรก็อยู่ที่อาการของเราด้วยอยู่ที่อาการของเราแล้วก็ผลเลือดของเรานะคะและการปฏิบัติตัวถ้าเกิดว่าในเดือนนั้นเรามีการดูแลตัวเองนะคะคุมอาหารอย่างเคร่งครัดว่าบางท่านคุมอาหารอย่างเคร่งครัดร่วมกันกับทานสารอาหารรูปแบบเจลและดาก็แนะนำว่าควรจะตรวจทุกหนึ่งเดือนจะดีที่สุดค่ะโดยเฉพาะในระยะสี่ท้ายๆหรือว่าในระยะห้านะคะถ้าเกิดว่าในตำรานี้จะรู้สึกว่าจะห่างไปเพื่อนๆมีค่าไตที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะแล้วอยากจะให้ดาช่วยดูนะเขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ